กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกับผมนนนี่มีเรื่องเล่านะครับ เจอหน้าเราต้องมีเรื่องนะครับ เอ่อผมเจอหลายหลายหลายคลิปมากเลยนะ ที่เขาบอกว่าเบิ้งไว้เบิ้งไว้หนึ่งทับหกสามมึงเบิ้งไว้นะครับ ให้ดูอะไรอ่ะ ก็คือผ่านมาหมดแล้วอะครับ ก็รู้อยู่แล้วว่าเข้าไปอะมันก็ต้องเป็นประมาณนี้นะครับ คือเราอย่าไปขู่น้องๆเลยนะครับ ว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ คือยังไงอ่ะเดี๋ยวเขาก็สัมผัสได้ด้วยตัวเองนะครับ แต่ให้เขาสัมผัสเองดีกว่า อย่าให้เขามาแบบว่าเสียพลังใจที่จะเข้าไปนะครับ คือการเป็นทหารมันก็มีเกียรตินะครับ ก็เป็นเกียรติอย่างหนึ่งอ่ะ คือมันไม่ได้ทำอย่างนั้นทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะครับ บางทีเราก็มีฝึกนะครับ ฝึกไปแล้วก็เอ่อออกงานนอกอะไรไปนั่นคือชีวิตของทหารนะครับ คือเราจะภูมิใจก็ต่อเมื่อกลับบ้านนะครับ กลับบ้านผมไม่เห็นพวกคุณถ่ายเลยอะ ว่าเอ้ยเบิ้งไว้เบิ้งไว้กลับบ้านแล้วเว้ยเบิ้งไว้เบิ้งไว้ไม่เห็นมีอะครับทำไมต้องมาถ่ายข้อเสียกันด้วยใช่ไหมครับเออเบิ้งไว้เบิ้งไว้กูรับเงินเดือนแล้วเบิ้งไว้เบิ้งไว้ไม่เห็นมีเลยอะ ครับผมก็ผ่านมานะครับ ผัดสองนะครับหกสองนะครับเอ้ยหกหนึ่งพูดผิดผมผัดหนึ่งเอ้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์ ก็ผม หกหนึ่งผัดที่สองนะครับผมก็ผ่านมาแล้วนะครับก็ไม่เห็นมีอะไรมากมายนะครับ อืมก็ประมาณนั้นบางคนเขาก็บอกว่า ลองมาเป็นสองปีดูสิจะได้รู้ คือทำไมผมต้องเป็นสองปีผมเป็นปีเดียวผมก็รู้แล้วครับว่าระบบข้างในมันเป็นยังไงนะครับก็เลยจะนำประโยชน์มาให้กับน้องๆนะครับที่กำลังจะเข้าไปเนี่ยหนึ่งกันยายนเนี่ย มารู้นะครับว่าการเก็บเงินนะครับ เก็บยังไงดีพี่ใช่ไหมครับแล้วการกินอยู่เนี่ย ทำยังไงนะครับถึงจะมีเงินเก็บใช่ไหมครับขอรับชมครับเหมือนเดิมครับยกนิ้วกลางขึ้นมาครับเอาไปกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมจะพันซับแล้วครับทุกคน กดนะครับผมไหว้นะครับผม <laughs> เราเข้าเรื่องกัน ครับผมเป็นทหารเนี่ย เก็บเงินยังไงครับให้ปลดออกมาเนี่ยบางคนเขาบอกโอ้ยผมมีเป็นแสนเลยผมมีเป็นหมื่นนะครับส่วนตัวผมเองนะครับผมก็มีเงินเก็บเหมือนกันนะครับอ่าเราจะมีอะไรบ้างนะครับห้าวิธีของผมเนี่ย สามารถเก็บยังไงนะครับตามจริงผมก็เคยทำคลิปไปแล้วแหละว่า หารายได้ยังไงใช่ไหมแต่อันเนี้ยเรา เก็บเงินยังไงนะครับให้ปลดออกไปแล้วรวยนะครับผมคือมันก็ไม่ได้รวยมากหรอกครับแต่แค่ออกมาแล้วมันไม่เดือดร้อนเท่านั้นเองนะครับผมก็ยังมีเงินน่ะ หาแบบว่ายังพอไปหางานได้นะครับเป็นสต็อกไว้เป็นเดือนเป็นเดือนนะครับมีอะไรบ้างเราไปดูกันนะครับผมอย่างแรกครับอดเปรี้ยวไว้กินหวานหรือว่าอดออมนั่นเองนะครับคือ การที่เรากินข้าวนะครับเรากินข้าวที่โรงเรียนก็ได้นะครับผมไม่ใช่ว่าเราจะต้องกินข้าวข้างนอกทุกวันอาหารตามสั่งทุกวันนะครับเพื่อนๆคิดดูนะครับหนึ่งมื้ออาหารตามสั่งเดี๋ยวนี้เท่าไหร่แล้วข้างในกรมก็จะประมาณสี่สิบ สามสิบประมาณนี้นะครับหนึ่งแค่นั่นแค่หนึ่งมื้อนะครับทุกคนถ้าเรากินสองมื้อสามมื้อละอ่ะมื้อเช้าละหนึ่งใช่ไหมครับ เที่ยงอีกหนึ่งนะครับผม เย็นอีกหนึ่งนะครับก็จะเป็นเป็นร้อยเหมือนกันนะถ้าเรากินข้าวโรงเลี้ยงเราไม่เสียอะไรเลยนะครับเพราะว่าเขาหักของเราไปแล้วนั่นเองนะครับก็ คือช่วงทหารใหม่อ่ะเราก็ผ่านมันมาได้แล้วนะครับไหนๆเราก็ผ่านมันมาได้แล้วทุกคนก็กินกินไปเถอะครับ ส่วนตัวผมเองผมก็บางทีผมก็นึกอยากกินอาหารตามสั่งเหมือนกันนะคือต้องให้เราอยากจริงๆอ่ะเราถึงจะกินมันอร่อยนะครับผม ก็ผมก็ สำหรับผมนะผมก็กินอาหารโรงเลี้ยงนะครับผมเป็น อาทิตย์หนึ่งอาจจะ สี่ห้า วันอีกวันหนึ่งก็กินอาหารตามสั่งอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือวิธีเก็บเงินของผมนะสองครับรับจ้างครับผมอย่างที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วเลยนะครับผมก็จะมีรับจ้างขัดรองเท้านะครับ มีรับจ้างรีดผ้าซักผ้าเข้าเวรคือพวกนี้ครับมันเหมือนเป็นพาร์ทไทม์ <laughs> คือมันหารายได้เสริมให้เราได้จริงๆนะครับอย่างเช่นแบบอะไรอ่ะการเข้าเวรเงี้ยผมก็บอกไปแล้วเนาะว่ารายได้มันประมาณเท่าไหร่ก็ไปดูที่คลิปนี้นะครับผมผมบอกไว้หมดแล้วนะครับสามครับควรฝากเงินนะครับทุกคนถ้าในกรมเขาไม่มีให้ฝากใช่ไหมแบบว่าเอ้ยเอาไปฝากเองอะไรเงี้ยเราควรฝากนะ ฝากไว้สักเดือนละพันหนึ่งหรือพันห้าก็ได้ถ้าเราเป็นสองปีใช่ป่ะสองปีเราฝากเดือนละพันเท่ากับเท่าไหร่ครับสองหมื่นสี่แล้วนะทุกคนออกมาก็มีสองหมื่นสี่อ่ะเออก็คือมีสแปร์ไหนเราจะแบบว่า เก็บเงินอยู่แล้วด้วยอะไรด้วยนะครับมันก็จะเยอะขึ้นไปอีกมันเชื่อเชื่อว่าหลายคนอ่ะเก็บเงินได้อยู่แล้วนะครับแค่เดือนละพัน มันไม่ซีเรียสหรอกครับแต่พอเราปลดออกมาเนี่ยเราจะไม่ได้ต้องเดือดร้อนนะครับผมอ่าสี่ครับอย่าซื้อของฟุ่มเฟือยเยอะนะครับคือบางคนขึ้นกองร้อยแล้วเนี่ยอยากได้คอมแบทใหม่นะครับผมก็คู่แล้วเท่าไหร่อ่ะบางคนติดแบรนด์หน่อยก็เป็นพันนะครับ คือแบบขัดทีแล้วเงาเลยอย่างนี้ใช่ไหมส่วนตัวผมเองผมก็ซื้อนะครับแต่ว่าซื้อแค่ราคาสองร้อย สามร้อยแค่นั้นก็พอแล้วครับแค่แบบว่าเวลาเราขัดอะไรมันก็เงาได้เหมือนกันอย่างที่ผมบอกไปนะครับคลิปสอนขัดรองเท้ามันขัดยังไงราคารองเท้าประมาณเท่าไหร่ก็ผมก็บอกไปคลิปสอนขัดรองเท้าแล้วนะครับทุกคน คือบางทีอ่ะเราก็ไปซื้อ คือเราได้ชุดวอร์มใช่ไหมเราได้ชุดวอร์มแล้วแต่มันเป็นรองเท้านันยางอย่างเงี้ย อืม ก็ทุกคนก็เอ้ยมันไม่เฟี้ยวว่ะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยก็ไปซื้อพวกไนกี้มาใส่ซื้อแวน Converse อะไรอย่างนี้มาใส่นะครับเป็นรองเท้าพละอะไรอย่างนี้เนาะ ก็คู่หนึ่งมันก็ตกหลายพันนะครับทุกคนก็ บางคนก็ติดแบรนด์อะไรของผมนะคู่ละสองร้อยครับตลาดนัดแถวนั้นเลยนะครับยิ่งเจริญเลยครับสองร้อยบาทแค่นั้นพอนะครับผมเท่ได้เหมือนกันนะคือผมเป็นคนชอบใส่ชุดอ่อนกลับบ้านอยู่แล้วแต่ถ้ามันมีงานนอกก็ใส่ชุดวอร์มใช่ครับก็รองเท้าคู่ละสองร้อยมันก็ไม่น่าเกลียดอะไรนะครับผม ชุดอ่อนเท่นะครับทุกคนเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนี่หากินได้ทุกคลิปนะครับรูปครับ อย่าเซ็น พี เอ็กซ์ เยอะเพราะอะไรครับคือบางทีเรากินเนี่ย เรากินเรื่อยๆใช่ไหมแบบบางคนเขาแบบเอ้ยต้องการกินขนมคบเคี้ยวอะไรแล้ว พี เอ็กซ์ มันมีขายหมดเลยใช่ปะ เราเซ็นน่ะเราเงินเซ็นน่ะเรากินไปก่อนกินไปก่อนกินไปก่อนพอเรามาดูอีกทีอ่ะเฮ้ย เป็นพันแล้วเหรอวะค่าอะไรวะเนี่ยโอ้โหน้ำเพียวลิคุอย่างนี้นะครับเลห่อยี่สิบขนมคบเคี้ยววันหนึ่งเรากินเป็นร้อยนะครับก็จริงๆก็ไม่อยากให้เซ็นเยอะแต่ถ้าเราไม่ไหวจริงๆเราเราเป็นคนกินเยอะจริงๆเราก็พยายาม save นะครับเชื่อว่าการกินเนี่ยมันห้ามกันไม่ได้ทุกคนหรอกนะครับก็เอา save save เอาแล้วกันนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับห้าวิธีนะครับเก็บเงินยังไงนะครับแบบว่าการใช้เงินยังไงไม่ฟุ่มเฟือยก็ของผมก็อันนี้คือส่วนตัวของผมเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครมีเทคนิคอะไรเนี่ยสมมุติว่าเป็นรุ่นพี่หกหนึ่งพันหนึ่งหกศูนย์ผัดสองอะไรเงี้ยก็มาช่วยบอกคอมเมนต์กับน้องๆได้นะครับน้องๆจะได้เตรียมตัวทันนะครับผมก็เมื่อเช้านี้นะครับมีหนึ่งสายโทรเข้ามาหาผมไม่รู้หาเบอร์ผมมาได้ยังไงนะ <laughs> ก็ โทรมาถามนะครับ ว่า พี่นนท์ครับ ผมก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรกลับไปใหม่นะอ่าพอดีผมทำงานอยู่เขาน้องเขาบอกโอเคโอเคพี่พอผมว่างงานปุ๊บผมก็เลยโทรหาน้องเขานะครับน้องเขาบอกว่า เอ่อวันที่ไปรายงานตัวครับแต่ยังไม่เข้ากรมนะวันที่ไปรายงานตัวเนี่ยของผมไปวันที่สิบหรือสิบห้าเนี่ย ผมต้องเอาเอกสารไปทั้งหมดเลยหรือเปล่านะครับก็ ทางที่ดีนะครับโทรถามสัสดีก็ได้นะครับเตรียมเอกสารไปให้เรียบร้อยนะครับเอกสารที่เขานัดอะไรเราไปเนี่ยเราก็เอาไปให้เขานะครับคือหลักๆเนี่ยเขาจะให้ไปปั๊มลายนิ้วมือหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแล้วก็ ประมาณนั้นนะครับเราก็เตรียมพวกบัตรประชาชนอะไรสำเนาอะไรของเราไปอ่ะคือเขานัดไปเราก็ไปครับ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนเขาก็ถามผมอีกนะว่า แล้วผมไปกรมวันแรกผมต้องเตรียมอะไรใช่ไหมพี่คือ หลักๆอะครับถุงเท้าเกงในนะครับผม ยาสีฟันอะไรพวกเนี้ยครับคือแต่ละที่อ่ะผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะครับแต่ถ้าเป็นหน่วยผมอ่ะผมแน่ใจเลยว่าเออมันต้องเตรียมประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับคือบางที่เขาก็บอกว่า ต้องฝึกเสร็จก่อนนะครับถึงจะใช้ได้นะครับ ใช้อะไรได้ครับ คือบางทีอะครับกางเกงในอะของเรามันหายอะ เราเหลือแค่ตัวเดียวอะเราจะไปใช้กับใครใช่ป่ะอย่างน้อยเรามีสแปร์ไว้สักสองสามตัวนะครับ ซึ่งจะให้มาใช้แต่ของแจกอะแล้วของแจกเรามันหายอะอย่างนี้จะทำไงไปฟ้องครูฝึกเหรอครับไปบอกครูฝึกเหรอครับว่าพี่ครับของผมหายอะครับอย่างเงี้ยครูครับของผมหายอย่างเงี้ยครับ อะไรหายเกงในครับเอ้าแล้วไงมึงจะให้กูไปซื้อใหม่ให้ไงเนี่ยผมโดนมานะครับผมก็เลยเออเอามาแบ่งปันนะครับอย่างน้อยนะครับเราจะได้ไม่ต้องรอญาติซื้อมาให้นะครับอืมเราจะได้มีเป็นของตัวเองเก็บไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอะไรหลายๆอย่างนะครับก็ห้าวิธีเก็บเงินยังไงใช่ไหมแล้วก็เตรียมตัวยังไง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมยกนิ้วกลางขึ้นมา เอาไปกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ก็กดเถอะนะครับจะ หนึ่งพัน ซับแล้วนะครับขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับขอบคุณจริงๆครับที่กด subscribe ให้นะครับผม ก็จะพยายามทำคลิปให้ดีที่สุดนะครับ เอาใจช่วยนะครับสำหรับ หนึ่งกันยายนนี้นะครับทหารไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับผมสู้ๆครับอย่าไปฟังครับหนึ่งหกสามเบิ้งไหวเบิ้งไหวอะไรเนี่ยอย่าไปฟังนะอ่าเขาก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเฮฮาหรือเปล่าอย่ามาอย่ามาอะไรอย่างนี้พวกนี้คือเราก็เห็นละว่าข้างในมันเป็นไงถ้าคนอยากเป็นลูกผู้ชายเต็มตัวจริงๆนะครับ ผมแนะนำเลย ทหารนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ